อย่างที่เราได้คุยกันไปแล้วนะคะว่า ถ้าเป็นเบาหวานคุมไม่ได้มันจะทำให้เกิด โรคไตเนาะก็คือตอนแรกๆไตอาจจะทำงานลดลงนะคะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็จนในที่สุดไตวายคือเหมือนคุณยายจะไม่มีไตในร่างกายเลยคือไตมันทำงานไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วคุณยายจะต้องไปฟอกเลือดคุณยายเคยได้ยินไหมคะว่าถ้าไตวายแล้วจะต้องไปฟอกเลือด
ใช่เคยได้ยินเคยได้ยินค่ะ
ใช่ไหมคะ เนาะ แล้วถ้าฟอกเลือดนะก็ต้องฟอกไปตลอดชีวิตเลย นะคะเพราะว่าไตเราทำงานไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องไปฟอกเลือดเพื่อเอาของเสียออกจากร่างกาย นะคะ เนาะทีนี้นะคะ ตัวเบาหวานเนี่ยมันทำให้เกิด ผลเสียต่อไตยังไงบ้าง นะคะอันที่หนึ่งก็คือมันทำลายหลอดเลือดที่ไต นะคะที่ไตแต่ละข้างนะคะมันจะมีตัวกรองอยู่นะคะตัวกรองพวกนี้ที่อย่างที่บอกคือมันเป็นก็คือหลอดเลือดถ้าน้ำตาลสูงในเลือดมันก็จะไปทำลายหลอดเลือดพวกนี้ นะคะทำให้หลอดเลือดพวกนี้มันกรองของเสียออกจากร่างกายไม่ได้ นะคะอันที่หนึ่งอันที่สองคือทำลายเรื่องของเส้นประสาท
ค่ะ
อย่างที่บอกไปเรื่องปลายมือปลายเท้าชาใช่ไหมคะคุณยายก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรจิบจับอะไรก็ไม่รู้สึกอะไรโดนอะไรก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเพราะฉะนั้นเวลาเกิดแผลคุณยายก็จะเกิดแผลได้ง่ายแล้วก็จะเกิดเป็นหนองเกิดแผลอักเสบ
ค่ะ
นะคะแล้วอาจจะต้องมีการตัดแขนตัดขานะคะถ้ามันลุกลามแล้วอาจจะถึงขนาดขั้นว่าติดเชื้อในเลือดแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้
ค่ะ
นะคะและผลเสียที่3ก็คือการทำลายระบบ ทางเดินปัสสาวะก็คือระบบที่เราขับฉี่ออกมาจากร่างกายนี่แหละนะคะก็ถ้า ปัสสาวะอยู่ในร่างกายนานๆนะคะแล้วปัสสาวะเราเนี่ยน้ำตาลน่ะมันสูง นะคะมันก็เป็นอาหารของเชื้อโรค
ค่ะ
นะคะพวกเชื้อแบคทีเรียนะคะเชื้อราอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบน้ำตาลเนาะ
ค่ะ
ก็ทำให้ติดเชื้อ นะคะบริเวณ ช่องคลอดบริเวณทางเดินปัสสาวะได้ง่าย
ค่ะ
นะคะแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถ้าควบคุมไม่ได้ก็ทำให้เกิดการติดเชื้อในเลือดได้ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่คุณยายจะต้องรู้นะคะว่าถ้าเราคุมเบาหวานไม่ได้มันจะทำให้เกิดอะไร
ค่ะ
นะคะ